มันจะขึ้นสูงมากครับมันจะขึ้นสูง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 เกือบสุดอะ แล้วตอนเช้าอ่ะมันจะมีเงาก้อนเมฆเนี่ยเราจะใส่เงาก้อนเมฆให้ให้มันแบบว่าให้เกาะมันอยู่กับเงาอ่ะเข้าใจ feel ไหมให้เมฆอ่ะ เมฆมันอยู่ข้างบนเกาะ get ปะ เดี๋ยวบอกให้ปรับเช้าแป๊บนึง
Sound resumed.
เอ็กปรับ ตอนมีก้อนเมฆเยอะๆพี่หน่อยดิ
ไอ้นี่แล้วนะ สั่งจ้างทำแล้วนะไอ้ยสั่งทำแล้วนะ
เออ ก็มึงสั่งทำไปต้องนานแล้วไม่ใช่เหรอไอ้ไฟ
ต้อง ไม่ไม่มันเพิ่งคุย
ปรับเช้าดิ
มองเห็นเมฆไหม
อ่าเห็นละ มันจะอยู่ต่ำหน่อยครับให้มันแบบเนี่ยมันจะอยู่ประมาณอ่า มันอยู่ข้างบนอ่ะ มันไม่มีเมฆผสมอาจจะอยู่ข้างบนแบบข้างบนสูงครับข้างบนสูงเลยเดี๋ยวขึ้นก่อน
พี่ พี่ขับฮอขึ้นไปดีกว่า มันมีจังหวะที่แบบว่าฮอมันขึ้นไม่ได้ด้วยนะ
เนี่ยประมาณประมาณประมาณเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยประมาณเนี้ยครับ เนี่ยอย่างเงี้ย ให้มันดูเหมือนว่าเราอ่ะอยู่บนเนี้ยจริงๆเว้ยขึ้นมาเราจะเจอวิวอีกวิวหนึ่งเลยอ่ะ มันก็จะเจออย่างเงี้ยมันจะแปลกใหม่ดิ เนี่ยมันจะเป็นมันมันมันคือเวลาตอนเช้าอ่ะมันจะไม่ค่อยเห็นเว้ยเพราะว่ามันอยู่บนฟ้าเห็นปะ เนี่ยดูดูวิวของผมนะคือมันจะมองไม่ค่อยเห็น เนี่ยสมมติพื้นมันอยู่ข้างล่างใช่ปะเราจะมองไม่ค่อยเห็นเราจะมองเห็นอย่างเงี้ย ทั้งเมืองอ่ะ ทั้งเมืองในบริเวณอยู่บนฟ้าเนี่ยมันมันมันจะเป็นแบบเนี้ยมันจะเป็นวิวแบบเนี้ย ซึ่งซึ่งมันเหมือนจะมีหมอกตลอดเวลาครับมันจะมีหมอกแล้วมันก็จะเล่นยากนิดนึงในการฟาร์มสมมุติผมเดินไปแล้วโดนกับดักทิ่มตายห่าเงี้ยก็ก็ถือว่ามึงซวยไปมึงก็ต้องอุ้มเพื่อนไปด้วยอ่ะ ในการฟาร์มของ การขึ้นข้างบนนะครับ ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะ craft ฮอขึ้นไปหรือว่าจะเอามินิเกมในการเล่นขึ้นมาข้างบนแบบเป็นรอบๆนะครับ craft ของเพื่อเปิดประตู
ที่เคยเห็นนี่ป่ะที่เล่นเกมแล้วทะลุมิติอะเคยเห็นนะเกมอะไรจูเมนจี้จูเมนจี้
อ่าอ่า ใช่ใช่จูเมนจี้อ่าประมาณจูเมนจี้อ่ะ
นั่นแหละต้องเล่นเกมให้ผ่านต้องเล่นเกมให้ผ่านถึงจะขึ้นมาได้
ใช่ คือผมจะให้เล่นเกมในการเล่นอ่ะขึ้นมาข้างบนนะครับในการรอบคือเราจะทำเป็นที่ craft ของเป็น craft กุญแจ นะครับในการขึ้นมาแล้วคุณก็ต้องเล่นนะไม่ใช่อยู่ดีปุ๊บคุณ craft กุญแจเปิดปุ๊บแล้วคุณขึ้นมาอยู่บนฟ้าไม่มีนะครับคุณต้องเล่นจากข้างล่างก่อน แล้วก็ขึ้นมาเล่นข้างบนต่อ ข้างบนจะเป็นที่ loot ของที่จะไม่มีข้างล่างไม่ไม่มีข้างล่างจะไม่มีข้างล่างอ่ะข้างล่างอ่ะจะไม่มีเลยสมมุติใครขึ้นมาได้สูงใครขึ้นมาฟาร์มได้ก็เอาลงไปขายได้เงินเยอะ ทุกคนสามารถขึ้นมาฟาร์มข้างบนได้หมดครับ แล้วของข้างล่างก็จะมีมูลค่าแพง เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย มันจะมีพวกมนุษย์ลิงอย่างเงี้ยลิงถือสนับอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ดวงพวกมึงอะครับว่าจะเจอแบบไหน เนี่ยดูดิ ดูหมอกดิ เอ็กเล่นได้เหรอวะอย่างภาพอย่างเงี้ย เอ็ก
ไม่พี่พี่ต้องขับฮอขึ้นไปดูว่าฮอมันได้แค่ไหนฮอมันได้ไม่สูงสุดขนาดนั้นหรอกนะ
อ้อย สูงอยู่
เพราะ ถ้าฮอฮอมันเป็นถ้ามันไม่มีอากาศช่วงไหนฮอมันก็ร่วงอ่ะ หมายถึงฮอนะแต่หมายถึงถ้าเป็นมินิเกมวะคงไม่มีปัญหาอะไรหรอก
กูอยู่ไหนวะเนี่ย โคตรไกลเลยสัตว์ สุดแมปไล่เหี้ยฮอเสกไงเสกไม่เป็น มาเสกให้พี่หน่อยสิ
ฟอกเกอร์
มาเสกดิ
slash F R O G G E R
เอาเสกสิไอสัตว์
โอ้โหจบแล้ว
มันต้องดูด้วยครับว่ามันจะตั้งได้ประมาณไหนเพราะว่ามันมันจะมีขอบของฟ้าอยู่อะข้างบนอะมันจะเป็นขอบที่ฮอสามารถขึ้นไปไม่ถึง เนี่ยเกาะท้องฟ้าเหรอดูโดราเอมอนบ้างไม่ใช่ครับคือสิ่งแรกที่เราจะทำมันไม่ใช่เกาะท้องฟ้าเว้ย ที่เราจะทำคือไม่ใช่เกาะท้องฟ้าสิ่งแรกที่เราจะทำคือดาวอังคารแต่ว่าดาวอังคารอ่ะ มันทำไม่ได้เข้าใจปะมันไม่สามารถวาร์ปออกไปนอกโลกได้มันสามารถวาร์ปออกไปนอกโลกได้แต่ไม่สามารถเอาดาวดาวอังคารขึ้นมาอยู่ใน map บนนี้ได้มัน lag เราก็เลยเปลี่ยนเป็นเกาะท้องฟ้าแทนครับ เพื่อให้มันยังอยู่ในเกมได้อะ มันก็คือดาวอังคารแหละแต่เปลี่ยนแค่ชื่อเป็นเป็นเกาะท้องฟ้าแทน แค่นั้นเอง ได้สูงสุดประมาณไหนวะ ก็สูงเวลา
เอาไว้แค่นี้ก็พอมั้ง
ใช่ประมาณเนี้ยแล้วแต่ไว้ตรงต้องไว้ตรงทะเลนะ
นู่นทะเลทรายนู่น
ใช่ต้องไว้แถวข้างเมืองบนเนี่ยเนี่ยประมาณเนี้ย
ไว้ตรงนี้ไม่ไหวหรอกแหลก
เนี่ยประมาณเนี้ย
ไว้ตรงนู้นนั่นแหละ
เนี่ยประมาณความความสูงประมาณเนี้ย
อืม
แหลมละ ปะ กูมีกูมีร่มด้วยเหรอ
เตะบอลเนี่ย น่าจะมีหมดอะมีมีเมนูอะ ถ่ายตัวพี่มันจะสต็อปให้
กูชอบกลางร่มอ่ะ
บอลหมุนติ้วเลย แคสเลย
ต้องลองดูครับว่ามัน work ไหมมันต้องลองดูครับมันแปลกใหม่ ลองดูลองดูนะทุกคน เครื่องบินไม่สามารถไปได้ครับเดี๋ยวเราทำกับดักเครื่องบินเอาครับไม่สามารถขึ้นไปได้อยู่แล้วครับไม่มีใครลักไก่ขึ้นไปได้แน่นอน เดี๋ยวหาวิธีแก้ไม่ต้องกลัวครับ หาป้ายทะเบียนแป๊บ
Sound muted.
จะมาเปลี่ยนป้ายทะเบียนครับมันไม่สวย